ไปต่อกันที่ผลงานล่าสุดของนางเอกสาวแต้วณฐพรนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่า Baby Blue นะคะสรุปว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีเกินคาดเลยนะคะล่าสุดยอดวิวมิวสิกวิดีโอของเธอค่ะทะลุ 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ กระแสแรงเกินคาดเลยทีเดียวนะคะสำหรับซิงเกิลแรกของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับเพลง Baby Blue ค่ะเพราะว่าหลังปล่อย MV ไปเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ล่าสุดนะคะยอดการเข้าชมก็ทะลุ 1.7 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยยอดวิวได้ทะลุ 1 ล้านวิวเพียงแค่ช่วงค่ำคืนเท่านั้นโดยลุคที่สดใสเพลงฟังง่ายและก็ได้แรปเปอร์พ่อลูกอ่อนอย่างหนุ่มกวินมาร่วมแจมนะคะโดยแต้วก็เปิดใจว่าดีใจที่ทุกคนชอบเพลงของเธอขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจที่ส่งมาพร้อมชวนแฟนๆทำ challenge นะคะกับ #BabyBlue Challenge เต้นในเพลงของเธอลง IG แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
ที่ฉันทำตัวเป็นเด็กแค่อยากจะอยู่ใกล้เธอ ที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธอ อาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไปไหนเลย อยากให้เธออยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ได้ไหม
ไปเต้นตามกันเยอะๆนะคะ
และยอดวิวตอนนี้นะคะล่าสุดก็ขยับขึ้นมาแล้วค่ะคุณผู้ชม 1.8 ล้านจะ 1.9 ล้านแล้วนะคะต้องดีใจกับเธอด้วยจริงๆค่ะและที่ทำเอาสาวแต้วเนี่ยออกอาการปลื้มสุดๆเลยนะคะเมื่อซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่เบิร์ดธงชัยก็ได้ส่งคลิปมาให้กำลังใจในการเป็นศิลปินครั้งแรกของเธอค่ะซึ่งแต้วก็ยังเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะว่าพี่เบิร์ดคือแรงบันดาลใจของเธอเสมอไปฟังเสียงพี่เบิร์ดกันเลยค่ะ
แต้วจ๋าแต้ว เห็นพี่ลาบอกว่า มี พี่น้องเราที่ช่องสามบอกว่าแต้วกำลังจะมี ผลงานของแต้วใช่ไหมครับ โอ้โหผมดีใจมาก ดีใจที่สุดในโลกเลยแบบ น้องเรากำลังจะได้ทำอีกแบบหนึ่งที่เขาชอบที่เขารักแล้ว และเมื่อเราได้ร่วมงานกันพี่เบิร์ดจึงรู้ว่าแต้วเป็นคนที่มีความ ขยันมากแล้วก็สนใจในสิ่งที่ตัวเองจะทำใส่ใจในสิ่งที่ตัวเองจะทำรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองจะทำมากเหลือเกิน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับคนที่จะมายืนตรงนั้น พี่เบิร์ดขอเอาใจช่วย เอาใจไปเลยเอาใจไปเลยเอาเต็มหรืออยากให้พี่เบิร์ดช่วยอะไรบอกมาเลยนะครับเดี๋ยวพี่เบิร์ดจัดการพี่เบิร์ดจะช่วยให้ขอให้แต้วน้องพี่ประสบความสำเร็จคุณแม่จะต้องมีความสุขคุณพ่อจะต้องมีความสุขพี่สาวจะต้องมีความสุขพี่ชายคนนี้จะต้องมีความสุขพี่น้องจะต้องมีความสุข และที่สำคัญคือแฟนๆของนาคีทุกคนจะมีความสุขกันหมดเลยนะครับแต้วจ๋าขอให้แต้วประสบความสำเร็จนะครับสาธุขอให้แต้วประสบความสำเร็จจริงๆครับ เฮ้ยสู้ๆแต้ว
น่าปลื้มใจแทนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของนางเอกสาวแต้วณฐพรด้วยนะคะ